ไม่ได้บาทนี้ไม่ได้บาทนี้
กันโบโคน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 
ได้บ่หรือบ่ได้
โอ้ได้แล้ว จัดละ ตัวนั้นมันหาเห็นไหมตัวที่เอา โอ้สุดแม่อย่างนี้ โอ้โหเราจะตีนะมั้ง
มาช่วยซับไปเรื่อย
ตัวนี้แหละที่เขาหาอยู่นะ ที่ชิมันหาแล้วนะหมอ นะหมอนะหมอ ที่จบเลิกกันแล้วบอกเลย โยบอกเขาโยยนะโย
เอา
เอาโลเอาโล มันโมอยู่เลยอาการร้อนแล้วมันโมอยู่การร้อนเลยโอ้ย ดีวันนี้เนี่ยไปเดี๋ยวนี้วันนี้เนี่ย นะ นะหมอ หรือว่ามันขอนขาดเหรอ
เอาบ่คนหาเอาบ่
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวหมอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ๊ะมีใครตันให้เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวโอ้โหขึ้นรถใช่ยัง อ่ะ ก็เคยสู้เนาะ น้ำไม่เหรอ
โอ้ยไม่ใช่หลุมลึกกะดีนี่
เลิกแล้วพี่ตม เอาพาหอกไฟมาละ มันมุดจมเก้งพาทั้งเห็นยัง
ปลาผ้ามันทึ่งนี่ปลาผ้านี่ปลาผ้ามันหนูทึ่งนี่นะ
เออเห็นเราเอาพาละลายตัว
ค่อย ค่อยพูดซ้ำ ซ้ำในหมู่นี่ เออ เบาเบา
น้ำมันยังเพิ่มเนาะ
เออเออ
เมื่อกี้น้ำก็เพิ่มเหมือนกัน
เออ
มันไปแบบรุนแรงโคตรเมื่อกี้
เออเบาๆนุ่มๆเออ
ไปแบบนุ่มๆเอา
ห้องบรอยห้องบรอยครับ
โอ้ย ว่านั่นแหละ เอาสักห้าสิบเอานับหนึ่งไปเอาคนละห้าสิบเอาเอาหนึ่งเอา
คนละเช้าจะเลย เอาคนละห้าสิบแห้งพอดี เอาคนละเช้าเด้อโอ้ย หนึ่ง สอง เอาคนละเช้าเอาให้สาม สี่ ห้า
เอา
โอ้ยเอาผู้เดียวก็แห้งแล้วมั้งเว้ย
ไม่ใช่
อ๋อโน
ไม่ใช่
ไปไหมเนาะ
เอาไว้ โอ้มันมัน
ว้า
เอาไปห้าน
มันมานี่แล้วนี้
เจับกลุ่ม
มูสว่าเพชรจับกลุ่มมาแล้วบ่นี้
อืม
ใส่
เย็นเย็น
อู้ มันอยู่ใส่ มันอยู่ใส่ โอ้มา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  โคนนะนำนะเขาบอกโคนโคนโคน
ได้บ่ได้บ่
โคน มันเขา
ไม่ได้บาทนี้ไม่ได้บาทนี้
กันบอกโคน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 
ได้บ่หรือบ่ได้
โอ้ได้แล้ว จัดละ อู้อู้
ขอยิบผมไว้
ไอ้นี่ก็เอ้ยตัวฮักเรา หมูนะมันรู้แล้วหมูนะนะโอ้ยแม่นะ
ไปไปในน้ำท่วม
โอ้
ตรงไว้
ยนี่ไปนี่ไปนะ นี่ไปนะ
เล่นเอาห้องตรงไว้นะ
มันตายแล้วปะนี้
โอ้แล้ว
โอ้ยมันทำมันมุดไปให้ได้
ไปใช้
เขาดีละ
แต่เห็นเลย เข้ามาสมเสีย
ตายว่ะ
ลงไว้ละ
นั่นน่ะมันน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เดี๋ยวลงไว้เลย กันอย่างเดียว
ต้องเอาเกลียวมาขอ
โอ้ย
เอาไปเอา
โอ้ยฮอดกัน
ให้มันลงกูได้ เห็นบ่ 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 เห็นบ่
มือมีฮอดตรงกัน
ได้หรอกมือดิ
ได้แล้วรุ่นนี้
ป่าเฮ้ย
หมอหมอหมอแม่หมอ
เรื่องอะไร
ลุกไปได้นะหมอแม่โอ้ยที่ดินนะ
โอ้โหป่าเลย
แกล้งอยู่ไปให้หมอแกล้งไปให้หมอพ่อ
อยู่ที่นี่ก่อน
โอ้ไปละหมอไปละผู้
ปล่อยป่าแจ็คมันนั่นก็ดี เร็ว
เรื่องสมันเลย
จับนี่ก็มาขี้ตุ่มผมไม่จับป่านะ ตัวจับลอยไปเลยยิกเลย
ยิกแล้วมันพ่อขึ้นอีกแล้ว
ยิกเลยเออ
เฮ้ย เพิ่นเบิ่ง โอ้ย
หนูกิน
เอา
ปานเลยเลยแต่กู
พอแล้วยาละ อุ้ย
เมื่อยละ
เมื่อยแล้ว ตักไปเลยไม้ชิบคองอีก โอ้
มีทางนี้แน่ลำตัว
ปีปีปี
แก่
เก่งเชฟได้เก่งเข่งนะ
เออมันแท้
เอาเนาะเอาเนาะเพิ่มปลาเข่งตัวนี้นะ โอ้ยดินที่ตุ่มนะ โอ้โหปลาเข่งนะ นี่น้อยแล้วปลาเข่งนะ เอ๊ะ ใช่ไม่ออก โอ้ทำนี้ละ
เออ
เขาทำกินก็ยากหรอกท่าน
เออกินให้ก็ยากนะ
มา
มันสิ
เนี่ยนะแก่ไปเลย ทีนี้เขาสิเราสิใช้อยู่
อ้าย ชาติเด้อ
โอ้แดง
ลงบนเด็กนี่คือหมดชาติเด้อ โอ้โหนี่กับหมอไข่ทั้งหมดหมอ
เข้ามาแล้ว
โอ้ยบ่ดำพูย ว่าถึงบ่ดำแท้ไหม
เป็นมันลี่นะบ่
อืม เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปใช่ไหม
หมอสอง เอาไปข้ามลายมาที่เหือนทางลายมือเนี่ยไปก็ได้
เออ
ไม้นะ
เออเออนั่นก็ได้
ข้ามลายนะ
อืม
เอาไปพบไปผ่าไม้ลำหนึ่งนั้น
เออ เขาว่าจะตีผมได้
ฮะ
จะตีน้ำ หักคำเลย
โอ้ยมีทันแล้วห้าโมงแล้ว
เนี่ย